สวัสดีค่ะ Good afternoon. Determiner คำกำหนดนามตอนที่ 16 นะคะ หัวข้อที่ 27 ใช้ a an กับนามที่ขยายความชื่อเฉพาะ ที่เรายังไม่รู้จักคุ้นเคยมาก่อนค่ะเช่น Black an English poet ดำเป็นกวีชาวอังกฤษนะคะเรายังไม่ค่อยรู้จักคนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักดำที่เป็นกวีชาวอังกฤษคนนี้เท่าไหร่ เราก็ใช้ a an กำหนดนามนะคะนามที่มาขยายชื่อเฉพาะดำนะคะ แต่ถ้าเป็นนามที่รู้จักกันดีทั่วไปแล้ว ต้องใช้ the กำหนดนามนั้นนะคะ เช่นโรม the capital of Italy นะคะกรุงโรมใครๆก็รู้จักนะคะ ทั่วโลกรู้จักดีว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศอิตาลี เราก็ใช้ the กำหนดนามที่มาขยายความชื่อเฉพาะกรุงโรม หัวข้อที่ 28 ใช้ a an กำหนดนามที่แสดงอัตราต่อหนึ่ง เช่น He drove the car at 90 miles an hour นะคะเขาขับรถที่เวลา 9 90 ไมล์ต่อชั่วโมง เราใช้ a an นะคะกำนามที่มีอัตราต่อหนึ่งนะคะ 90 ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็น Determiner คำกำหนดนามตอนที่ 16 นะคะหัวข้อที่ 27 แล้วก็ 28 จะมีการใช้ประมาณนี้นะคะ โชคดีมั่งมีเงินทองไม่เจ็บไข้ Happiness and to be rich สวัสดีค่ะ Good afternoon.